สวัสดีครับเรามาเจอพี่เปิ้ลนาครนะครับ วันนี้มาดูการแข่งขันเจ็ตสกีที่บึงหนองโคตรขอนแก่นนะครับ พี่เปิ้ลครับสวัสดีครับพี่เปิ้ลครับสวัสดีครับนี่ครับ สู้ๆครับพี่ขอให้ได้แชมป์นะครับพี่
ลุยฮะลุย
ครับขอบคุณครับพี่
แรงตามวัยฮะแรงตามวัย
<laughs> เน้นความสนุกครับพี่
ไม่หนุกเอาจริง
เอาจริงเลยพี่ <laughs> เอาจริง อย่างนี้ต้องแชมป์อย่างนี้ต้องแชมป์แล้วพี่
เดี๋ยวแซงให้ดูหลายลำเลย
โอเคครับ
เชียร์สนั่นมากนะฮะขนาดอยู่ในหมวกกันน็อกยังได้ยินเสียงเชียร์ทุกคนนะ
สนุกไหมต้องถามว่าสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ โอเคคราวหน้ามาแข่งอีกเอาไหมชาวขอนแก่น
มาดูอีกนะคะ สัญญาโอเคไหมแดดจะแรงขนาดไหนก็มาฝนจะตกยังไงก็มาโอเคปะ
แต่สัญญานะว่าคราวหน้ามาแดดจะไม่40 องศาแบบนี้
<laughs> ไม่ไหวเหมือนกันนะ
อ่ะเดี๋ยวแจกเลยตั้งกติกามาเลยเดี๋ยวพี่เปิ้ลเป็นคนแจกครับ
ค่ะโอเค
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับช่อง Ronall Rider นะครับวันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาขี่รถเล่นไปบึงหนองโคนะครับไปดูเขามีจัดแข่งขันเจ็ตสกีนะครับรายการใหญ่น่าจะระดับโลกเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศแล้วก็อาจจะอยู่ถึงดูเขารับรางวัลเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปกันนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ ไม่ได้ขี่รถมา หลายวันมากแล้วนะ3 สัปดาห์ได้นะครับช่วง ก่อนสงกรานต์ผมก็ไปเที่ยว กับครอบครัวนะครับอาทิตย์ก่อนสงกรานต์แล้วก็ช่วงสงกรานต์ก็หยุดไปนะครับก็เพิ่งจะได้มาขี่3 สัปดาห์ได้ ผมได้มีไอเทมใหม่นะ นี่ตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ cruise control เหรอ ช่วยให้เราขี่ง่ายมากขึ้นนะ สบายมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราเอาลงมาใช้ดู โหไม่ได้ขี่มา3 สัปดาห์ก็ยังสตาร์ท ติดง่ายอยู่นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร อุณหภูมิภายนอกขณะนี้37นะครับโอ้โหร้อน ขณะนี้เวลาประมาณสักบ่าย 3:20นะเขาเริ่มแข่งมาตั้งแต่ บ่าย 2:30นะครับแข่งกันไปถึงประมาณสักใกล้ๆ 5 โมงเย็นนะเขาก็จะไล่คลาสจากคลาส C มีกี่ประเภทคลาส B แล้วก็คลาส A นะคลาส A จะอยู่หลังสุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนนี้ก็น่าจะเป็น คลาส B แล้วล่ะ ระวังนิดนึง อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะครับแป๊บเดียวก็ถึง โค้งนี้แบบโหแบบมุมอับมากอะ ตอนนี้เขาก็มีถ่ายทอดสดนะทาง Facebook ผมกดเข้าไปดูอยู่ เรามาดูสนามจริงกันดีกว่า สนามจริงบรรยากาศจริง ไม่รู้ว่า จอดรถ ซุ่มดูได้ตรงจากตรงไหนบ้างนะต้องมาดูหน้างานก่อน นั่นไงเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเขาแข่งถึงคลาสไหนกันแล้วนะ เดี๋ยวเราลองไปตรงนู้นเลย นะครับเลาะไปเรื่อย แต่ไม่รู้เขาให้รถเข้าไปได้ไหมหรือเขาปิดทางก็ไม่รู้นะ แทบจะไม่มี ช่องให้มองเลยนะ ขยับไปสักหน่อยเนาะ นี่ใกล้เวทีเลย แจ่มเลยตรงนี้
แสดงว่า นะครับการเตรียมความพร้อมมีผลนะครับนี่นะครับเรียกว่าทำให้ยอดนักแข่งอย่างกิ่งพัฒน์มีชัยนั้นขึ้นมาลุ้น double แชมป์เลยครับแต่ตอนนี้ท่านผู้ชมกลับมาในสนามครับเข้าสู่รอบสุดท้ายครับของ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยในปี 2022 ที่ World Series ครับแล้วก็สร้างผลงาน คว้าแชมป์นะครับ World Series มาให้ประเทศไทยในรุ่น
นี่เรามาอยู่ตรงเรือของพี่เปิ้ลนาครเลยนะครับเนี่ย พี่เปิ้ลนาครนะครับ สวัสดีครับเรามาเจอพี่เปิ้ลนาครนะครับวันนี้มาดูการแข่งขันเจ็ตสกีที่บึงหนองโคตรขอนแก่นนะครับ พี่เปิ้ลครับสวัสดีครับพี่เปิ้ลครับสวัสดีครับนี่ครับ สู้ๆครับพี่ขอให้ได้แชมป์นะครับพี่
ลุยฮะลุย
ครับขอบคุณครับพี่
แรงตามวัยฮะแรงตามวัย
<laughs> เน้นความสนุกครับพี่
ไม่หนุกเอาจริง
เอาจริงเลยพี่
เอาจริงดิ
<laughs> เอาจริง อย่างนี้ต้องแชมป์
หนึ่งเดี๋ยวดู
อย่างนี้ต้องแชมป์แล้วพี่
เดี๋ยวแซงให้ดูหลายลำเลย
โอเคครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ ยอดสุดยอดสุดยอด
น่าจะมีจังหวะการออกสตาร์ท
<laughs> สุดยอดเลยพี่
จังหวะของเวลา
โอ้พี่เปิ้ลเป็นกันเองมากเลยครับ
ทำให้ race center ตัดสินใจในการที่จะยกเลิกการออกสตาร์ทในครั้งนั้น
เดี๋ยวมารอดู
ครับเอาละครับ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ ใช่ครับ
มาแล้วครับ เมื่อกี้ พี่เปิ้ลแกจะลงแล้ว นี่ผมก็ไม่รู้นะว่าแกอยู่ช่องนี้นะ ช่องออกสตาร์ทตรงเนี้ยนะครับ เดินลงมาช่องนี้เจอแกพอดีเลย เห็นที่เรือเขียนว่าเปิ้ลนาครใช่เลย ก็เลยมาทักทายแกหน่อย เป็นกำลังใจให้พี่เปิ้ลนะครับ ช่อง Ronall Rider
นั่งบนอัฒจันทร์ครับท่านใดที่ขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะหาที่นั่งนะครับพยายามที่จะไม่ยืนเพื่อที่จะได้ไม่บังมุมกล้องนะครับ เวลาที่กล้องแพนด้านข้างนะครับแพนเฉียงของสนามการแข่งขันเนี่ยถ้าท่านยืนเกาะขอบด้านหน้าอาจจะบังกล้องได้นะครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่น ใหญ่สุดนะครับรุ่นเครื่องแรงสุด ใหญ่สุดแพงสุด
ขออนุญาตเลยว่าขึ้นมาบนอัฒจันทร์แล้วหาที่นั่งเลยใครสะดวกยืนอยากจะถ่ายกล้องชั้นบนสุด
นะครับที่บอลของวัน เปิ้ลนาครอยู่ นี้นะครับ
ยืนสะดวกไม่บังใครเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
เราเชียร์แกกัน
เป็นตำนานความเร็วจากในปี 2022 ก้าวมาสู่ปีนี้ครับจาก Superjet and JS Racing Team ครับแชมป์ประเทศไทยคนปัจจุบันของรุ่นนี้ครับปรบมือกับคุณเลิศพงษ์คุณเจ๋งครับ
และลำถัดมาครับ เป็นลำที่แฟนคลับหลายๆคนรอคอยครับ เขาคนนี้คนเดียวครับได้ชื่อว่าแย่งเรตติ้งจากออก้าได้ครับมีเขาคนนี้คนเดียวแหละครับในเรือแข่งหมายเลขตอง6ครับพ่อทีมโมตุนเจสกีทีมบายนาครปีศาจตอง6พี่เปิ้ลนาครศิลาชัย มาดูฟอร์มงานของเขาครับพี่เปิ้ลฝากบอกว่าที่เต็นท์ของโมตุนตอนนี้มีของที่ระลึกเพียบเลยครับ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวจะ
คุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นแจกไปรับได้เลยครับ
มีจังหวะจะมอบให้กับท่านผู้ชมบนอัฒจันทร์ด้วยนะครับ ปีศาจตอง6ตลอดกาลครับพี่เปิ้ลนาครศิลาชัยครับ และถัดมาครับ
รุ่นใหญ่ๆแบบนี้ออกสตาร์ทกันพร้อมๆกันแบบนี้ครับ ความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้ครับมาดูกันว่ารอบนี้จะเป็นอย่างไรครับ เป็นธงอะไรครับโอ้เหมือนจัสตินจะยกธงเขียวแล้วครับ ใช่ครับแข่งขันได้ครับไปเลยครับ
51ครับธีระเสร็จธุระตามมาด้วย39เลิศพงษ์คุณเจ๋ง 79นพพลธีรพัฒน์พานิช10ทัศวนนท์เผือกพองครับ917อัตพลคุณสาและเป็น24
ธีระ โอ้โห
อรพันธ์ธีรพัฒน์พานิชครับ อรพันธ์ขับขี่ในเรือสีเหลืองดำครับหมายเลข24นะครับค่อนข้างจะเห็นสีเรือและจดจำได้ง่ายครับนักแข่งหญิงคนเดียวในสนามครับ เธอคือนักแข่งหญิงผู้ที่กวาดแชมป์แทบจะทั่วเอเชียนะครับและคว้าแชมป์ระดับโลกให้กับประเทศไทยนะครับ หนึ่งรอบสนามผ่านไปอย่างรวดเร็วครับท่านผู้ชมครับผู้นำพยานเรือมาทางด้านซ้ายในเรือสีดำหมายเลข51เลือก option ทางด้านลายนอกครับธีระเสตุระ ในขณะที่เลิศพงษ์คุณเจ๋งครับ หมายเลข39แล้วครับเลือก option มาทางด้านลายในครับ1-2ยังคงเป็นธีระเสตุระและเลิศพงษ์คุณเจ๋ง10รอบสนามครับ อันดับ3มาลำสีดำขวิดแดงที่79ภูสารสีดูเจ็ตสกีทีมนครปฐมครับเพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชครับ917อัตพลคุณสาครับใน moto แรกนั้นเรือมีปัญหาอัตพลประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับแล้วก็ออกจากสนามการแข่งขันไปใน moto นี้มาอยู่ในตำแหน่งอันดับที่4ในสนามครับในขณะที่อรพันธ์ธีรพัฒน์พานิชในเรือสีเหลืองอยู่ในตำแหน่งอันดับที่5ของสนามการแข่งขันครับ
ป้าเปิ้ลอยู่ไหน มองหากันหน่อย
FC ครับนี่917สู้ครับพี่ออยโอ้คุณ
แล้วนี่ออกไปอีกหนึ่งลำครับหมวกกันน็อก
เอ็นวาราครับ 666
หมวกกันน็อก
โอ้ยทัศนุเผือกพองครับเรือน็อกครับ
อิทธิพร
เรือสีดำหมวกกันน็อกชมพู
แบบที่สี่แล้วครับเรือน็อกไปแล้วครับ
นี่แหละครับฟ้าเปิ้ลผ่านหน้า อัฒจันทร์ของเราไปครับเรือสีฟ้าครับ เปิดทางให้กับเรือกลุ่มของผู้นำครับธีระเสร็จธุระผ่านไปเริ่มพลคุณเจ๋งตามด้วยเพิ่มพลธีรพัฒน์พานิช
อยู่ที่ 3ครับ
อัตพลคุณสาที่4อรพันธ์ธีรพัฒน์พานิชที่5ครับ คุณรุจีธีระสู้สู้ลูกนี่ครับคุณสุภาพรครับที58ครับคุณโกโก้นะครับ917คุณอัตพลคุณสาครับคุณมัด666พี่เปิ้ลนาครศิลาชัยครับ ผ่านจากธีระเสร็จธุระขั้นกลางด้วยสุภลักษณ์นินพรัตน์ลำเดียวครับ
สุภลักษณ์เห็นแล้วครับสุภลักษณ์เปิดให้ครับ
สุภลักษณ์เปิดแล้วครับเอาแล้วครับ
เปิดแล้วครับขึ้นไปชกกันครับ
1-2 เจอกันครับ
วัดกันตัวตัวแล้วครับรอบสุดท้ายครับ เพิ่มพลมาแล้วครับ โอ้ทีเราจะติดเรือแล้วอีกหนึ่งลำครับ
ธีระเสร็จธุระอยู่ในเส้นทางตรงครับด้านไกลสุดของสนามนี่คือครึ่งรอบสนามสุดท้ายครับท่านผู้ชม
ที่เข้าไปครับยังไม่เข้าเส้นชัยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับธีระต้องระวังให้ดีครับ
เอาเลยครับ
ข้างหลังเป็นเพิ่มพลครับเราเก่งมากครับใน
ธีระ
option line ในแล้วครับ
เลือกไป option line
นอกครับ
ในหรือนอกฮะ
ข้างนอกครับเพิ่มพลตัดในครับ
นอกตัดเอาดิ ตายแล้วเอา และเพิ่มพลเลือก option line ในครับเอาเลยครับคู่กันในนอกครับเอาเลยครับเอาคู่ครับเขียวคู่ครับเอาเลยครับ ในนอกพร้อมกัน
และธีระเข้าเส้นชัยครับโอ้โห ไม่ทันจริงๆ
โอ้โห
เพิ่มพลก็เหมือนจะพอใจแล้วครับ
ไล่ขึ้นมา
ขึ้นมาที่ 2ได้ก็ถือว่า คะแนนไม่ขาดและนี่เป็นแค่สนามแรกเท่านั้นครับออเดิร์ฟครับ
และท่านผู้ชมครับทะยานความเร็วขึ้นมานำตั้งแต่ช่วงแรกของการออกตัวและรักษาตำแหน่งอันดับที่1เอาไว้อย่างสมบูรณ์ครับสิงห์มอเตอร์สปอร์ตแพลนบีครับธีระเสร็จธุระครับคว้าแชมป์โปรแกรมมอเตอร์บ็อกซ์ GP สนามที่1จังหวัดขอนแก่นครับ
เชียร์สนั่นมากนะฮะขนาดอยู่ในหมวกกันน็อกยังได้ยินเสียงเชียร์ทุกคนนะ
สนุกไหมต้องถามว่าสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ โอเคคราวหน้ามาแข่งอีกเอาไหมชาวขอนแก่น
มาดูอีกนะคะสัญญาโอเคไหมแดดจะแรงขนาดไหนก็มาฝนจะตกยังไงก็มาโอเคปะ
แต่สัญญานะว่าคราวหน้ามาแดดจะไม่40 องศาแบบนี้
<laughs> ไม่ไหวเหมือนกันนะ
อ่ะเดี๋ยวแจกเลยตั้งกติกามาเลยเดี๋ยวพี่เปิ้ลเป็นคนแจกครับ
ค่ะโอเค กติกาเอาอย่างนี้แจกเสื้อโยนดีไหมคะหรือว่าแจกง่ายๆ เอา อย่าโยนเลยคุณแม่บอก อ่ะออก้าช่วยพ่อถือก็ได้ครับ ยังไงดี อ่ะตอนนี้นะคะแฟนคลับนะคะพ่อเปิ้ลนาครแล้วก็น้องออก้าเรียนเชิญนะคะแจกของที่ระลึกจากโมตุนฟรีแค่งานนี้เท่านั้นนะคะย้ำว่าฟรีสนามนี้นะคะกับเจตสกีของเรานะคะตอนนี้ใครที่ยังไม่กลับหรือว่ากำลังเดินทางกลับยังพอมีเวลาเหลือนะคะเพราะว่าของรางวัลเยอะมาก
ใครไม่เชื่อแจกก่อนเลย
ใครไม่เชื่อแจกก่อนเลยนะคะ ออก้าใจเย็นนะลูกใจเย็น อ่ะมีหลอกอะไรดี
ถามมาอ่ะ
เอางี้ดีกว่า ใครมีสีแดงในร่างกายยกมือค่ะ ยกมือไว้ลูกยกมือไว้นะคะใครมีสีแดงหมดไหมทีมงานหมดไหมให้ทีมงานยื่นให้ดีไหมสีแดง